เขามีเหมือนเป็นคัพเค้กอึช้างด้วยนะ
คัพเค้กอึช้างเหรอ
คัพเค้กแล้วเป็นรูปอึช้าง
เออเดี๋ยวเราไปดูนะ
โอ้
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
รองเท้าบูทหมาน้อย
ทำจากรองเท้าบูท
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ของเล็บเสือของเล็บเสือ
ใช้เฉพาะเล็บของเราเนี่ยแหละเออขยี้
แล้วก็นี
อ๋อใช่ข้างเออขยี้อย่างงี้
่มันสระผม
ช้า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 
เออ
ช้าๆ
โอ้
กระดาษจะได้ไม่ขาดหนูยิ้มเบ
ค่อยๆเห็นไหม
โอ้โห
าๆเบาๆค่ะ
yimyam tv
สวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อบอมพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวที่นี่เลย Elephant poo poo paper นะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับโซนแถวแม่ริมเนาะ
ใช่ เรามาเป็นครั้งที่สองแล้
ใช่
ว
อ่ะครั้งนี้หนูยิ้มแย้มจะมาทำอะไรคะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไร
โอ้อันนี้นะเห็นไหม ทำมาจากอะไรครับแม่ปุ๋ย
อันนี้มันคืออึช้างค่ะที่เขาเหมือนว่าทำความสะอาดทำ
อือช้าง อ่า อันไหนจับดูสิ
นี่ไงจับชั้นสี่อาจับได้
ไม่แห้งแล้ว
เฮ้ยมันเป็นเหมือน
มันเหมือนหญ้าแห้งเลยพอเขาเอามาทำความสะอาดเรียบร้อยละ
อ๋อ
โอเค งั้นปาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยพาเข้าไปดูข้างในนะคะ
นั่นอึ
โอเค อันนี้คืออะไรคะเฮ้ยนี่เป็นก้อนเออเป็นก้อนเลยดูดิ
อันนี้ยังเป็นก้อน
แต่มันเขาตากแห้ง
เขาตากแห้งแล้วดูดิแม่ปุ๋ยยกขึ้นมาดูหน่อยอ๋อนี่มาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ไง พออึก็จะ
ว้าวพ่อมาไปดูอะไรธงชาติ
นี่เป็นก้อนๆนะ
ไหนคะ นี่เดี๋ยวเขาจะมีสาธิตการทำกระดาษอย่างนี้ด้วยนะดูดิอันนี้เป็นธงชาติไทยเลย
ยิ้มแย้มเคยทำตอนมาทัศนศึกษาแล้ว
โอ้งั้นแสดงว่าหนูยิ้มแย้มมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ยิ้มแย้มมาสามรอบพ่อมาแม่หวีมาอันนี้คือรอบที่สองยิ้มแย้ม
โอเค
อันนี้คือรอบที่สาม
นี่ตรงโซนด้านหน้านะครับเขาก็คือจะมีขายวัสดุอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระดาษขี้ช้างทั้งหมด
เอาพอเข้ามาตรงสไลเดอร์อ๋อ
นี่เข้าไปตรงนี้ ก็จะมีโอ้โห
เป็นร้านกาแฟ
เออคาเฟ่บ้านดินนะครับแล้วเฮ้ยมีปีนป่ายอันนี้มีปีนป่ายขึ้นมาใหม่นี่
อ๋อตอนนั้นเรายัง
เหมือนเมื่อก่อนไม่มีนะ
ใช่ใช่โหปีนเลยปีนเลย
โหนี่เป็นบ้านไม้ที่สวยดีอ่ะ
เลยเนาะ
โหนี่มีสไลเดอร์ด้วย
อุ้ยสไลเดอร์จริงๆ
ว้าวเฮ้ยเขาทำดีนะจากแบบวัสดุก่อนง่ายๆธรรมดาจากต้นไม้เฉยๆอ่ะ
ขึ้นไป หนึ่งสองสาม
เอ้ยยา
เขามีเหมือนเป็นคัพเค้กอึช้างด้วยนะ
คัพเค้กอึช้างเหรอ
คัพเค้กแล้วเป็นรูปอึช้าง
เออเดี๋ยวเราไปดูนะ เป็นคัพเค้กอะไรดู
ช้าง
เอ้ย
คัพเค้กอึช้างดู
รูปอึช้าง
แล้วมีมันเอ่อแมลงมา
แมลงวันตอมด้วยอ่ะโอ้ยนี่เป็นแบบเล็กๆอ่ะพ่อบอมสิบบาทเองใช่ไหมอ่ะ
ตอมอยู่เลย น่ารักอ่ะ เออสิบบาท
น่ารัก โอ้
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
รองเท้าบูทหมาน้อย
ทำจากรองเท้าบูท
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เนาะ เนี่ยเป็นหูน่ะ
ไอเดียดีไอเดียดีไอเดียดี
พ่อบอมเป็นหูน่ะดูดิ
เพราะมันหลุดได้
<laughs> มีแบบว่าถ้วยใส่น้ำให้หมากินด้วย
โอ้นี่ปากของมัน
โอ้ยปาก
เออ เฮ้ยทำไมมันหลุดด้วยอ่ะเขาวางเฉยๆเหรอ
น้ำมีน้ำด้วย
พ่อบอมปากงับ
เขาว่ามันปาก
เออ ไปโอเค
จุดอื่นต่อเหรอคะโอเคให้ยิ้มแย้มแนะนำเลยนะเพราะยิ้มแย้มมาหลายรอบ
ตามไปตามอึไปเลย
ตามอือไปเหรอ อ๋อเขาบอกให้ตามอือช้างไปเหรอ เดี๋ยวจริงด้วยดูดิเขามีอือช้างอยู่ตรงนี้ ให้ตามไป นี่พอเข้ามาตรงนี้โอ้โหดูดิ
ก้อน
เป็นก้อนอือเต็มเลย
แต่ไม่มีกลิ่นเลยนะ
อ่าสะอาด
ต้นอะไรขึ้นตรงนี้น่ะ
<laughs> มีต้นขึ้นตรงที่ก้อนอือด้วย <laughs> อ่า ที่จริงโซนนี้นะครับ ก็คือเขาจะมีวิทยากรเนาะอธิบายว่าแต่ละอย่างคืออะไรยังไงนะครับ
ยิ้มแย้มอึม้า
อ่า นี่อันนี้
อึของม้า
มูลของม้านี่
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้
อันนี้จับได้นะ เขาน่าจะมาบดก่อนหรือเปล่าไม่รู้เพราะไม่มั่นใจ เนี่ยเขาจะมีนะครับ แต่หนูยิ้มหนูแย้มเคยถ่ายไว้แล้วนะ ใครอยากดูก็ลองหาดูนะครับ อยู่
ใช่ค่ะ
มาเป็นคลิปเก่าๆเนาะหลายปีละ ลองค้นดูนะครับ
อันนี้เมื่อกี้อึม้าอันนี้อึของวัวเป็นแบบนี้เขาให้น่าจะดูลักษณะที่แตกต่างกันหรือเปล่าคะเนาะ
อันนี้อือวัว อ๋อ โอเค อ่าไปดูต้มเหรอ อ๋อเขาจะเอามาต้มก่อนใช่ไหม
ค่ะต้มแล้วก็ล้างทำความสะอาดไง
นี่
จำได้เคยคนด้วยนะ
จริงเหรอคะอ่ะลองคนดูซิสาธิต อุ้ยร้อนนะระวัง ร้อนร้อน อ่า
อ่านี่ไง
โอ
มัน้เป็นเส้นๆน่ะ
พอต้มแล้วจะเป็นเส้นๆออกมาอ๋อเขาจะมาล้างตรงนี้เหรอคะ
นี่คือน้ำที่หนึ่ง
ไหนคะ
น้ำสองนะ
อันนี้ใช่น้ำที่มาล้างไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ่า ใช่ด้วย
เคยมากันหรือเปล่าเอ่ย
เคยมาสามรอบแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาสามรอบแล้ว
ครับ
รอบที่สาม
เนาะ จำได้ไหมต่อไปทำอะไรเอ่ยหลังจากล้างเสร็จแล้วต้มเสร็จแล้วทำต่อไปทำอะไร
ล้าง
หืม
ล้างแล้วทำยังไงต่อคะ
ล้างแล้วเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เอาไปทำอะไรเอ่ย
ตาก
ตากปะ
อ่ะลองเข้าไปดูซิ อ๋อ แล้วก็มาตากตรงนี้เหรอ
ตากตรงนี้จำได้ไหมว่าตากนานเท่าไหร่
ไม่รู้
โอ้เดี๋ยวต้องรู้ก่อนถ้าจะทำกระดาษแผ่นหนึ่งที่บ้านตากแบบนี้นะต้องตากครึ่งวันเราก็จะเอามาทำกระดาษกันตรงนี้อ่ะ
จำไม่ได้
อ๋อ
ก่อนจะเป็นกระดาษดูส่วนผสมกันตรงนี้ดีกว่ามาดูส่วนผสมดีกว่ามีกี่อย่างเอ่ย
นับนับ
แปดเลยเหรอ
นับตะกร้านับตะกร้านับตะกร้า
เน้นที่แปดตะกร้าไงเออ นี่พี่บอกเลยมีอยู่สี่นะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราไม่มีอะไรถ้าเราไม่มีอะไรนี้เนี่ยเราตัดออกไปเลยอย่างเช่นอะไรเดี๋ยวอ่านก่อน
อ่านเป็นไหมคะ
ไม่เป็น
อ่านยังไม่เป็น
นี่ไงมูลช้าง
อ่า
เออที่เราต้มเมื่อกี้อ้าวที่บ้านมีช้างไหม
มีไหม
มีค่ะ
อ้าว ไม่มีเหรอขอพ่อซื้ออันหนึ่งดิ
<laughs>
ซึ่งบ้านเราไม่มีอ่ะไม่เป็นไรข้ามไปเลยไปอย่างที่สองอะไรเอ่ยเคยเห็นไหม
กาบมะพร้าว
กาบมะ
กาบมะพร้าว
อย่างที่สามอุ้ยสีสีสีหลายสีเลยเลยคืออะไรเอ่ย
กระดาษที่จาน
นะเออกระดาษขี้ช้างถูกต้องแล้วก็คือใช้แล้วนั่นเองใช่ไหม
อื
แล้วเรามารียูสใหม่
ม เอามาใส่อีกทีนึง
แต่เราอยากทำสีอะไรกัน
อยากได้สีอะไร
สี
สีม่วงเราอยากทำสีอะไร
นะคะ
ชมพู
ชมพู
อ่ะสีที่เราจะทำตรงนี้ที่เราจะเลือกตรงนี้เนี่ยต้องเลือกเฉพาะสีที่เราอยากทำเท่านั้น ถ้าพี่อยากทำสีแดงพี่เลือกสีแดงอยากทำสีม่วงเลือกสีม่วงดูมือพี่ จะกลายเป็นแบบ
อืม
ใครอยากจับบ้าง
ใครอยากจับบ้าง
เอ้ามือลงไปเลย
ให้ลงไปเลย
ไม่เป็นไรเพราะหนึ่ง
เออ
สีไม่ติดมือนะ ไม่มีกลิ่น
อ่ะลองดมสิ
ดมดูดมดมดูสิ
อ่าอาจจะได้กลิ่น
อืมไม่มีกลิ่นจริง
อาจจะได้กลิ่นคลอรีนจากน้ำแค่นั้นเองแต่นี่เป็นน้ำประปา
ๆอ๋อ
นิ่มๆใช่ไหม
ก็เหมือนกระดาษทิชชู่ที่มันละลายน้ำอ่ะ
อ๋ออะไรประมาณนั้น
ใช่ อันเดียวกันเลยครับผม ถ้าเคยทำเปเปอร์มาเช่ก็อันเดียวกันนั่นแหละสีผสมอาหารต้องเป็นสีผสมอาหารแบบผงนะครับเพราะอะไร
อ๋อเป็นแบบผง
ถ้าถ้าผมตักขึ้นมาอย่างนี้อาจจะเห็นว่าเอ้ย มันมีสีในน้ำ แต่ถ้าผมหยิบขึ้นมา
อ่าฮะ
พยายามบีบน้ำออกจริงๆน้ำค่อนข้างจะใสนะครับ สีไม่ได้ติดอยู่กับน้ำสีติดอยู่กับตัวกระดาษ
อ๋อ
อื
เท่านั้นอ่าไม่ติดมือไม่ติดน้ำนั่นหมายถึงว่าสีผสมอาหารเนี่ยปลอดภัยนะอ่ะลองหยิบขึ้นมาสักสักนิดนึงสักนิดนึง
ม
อ่ะ
หยิบขึ้นมา
แล้วก็บีบ
หยิบขึ้นมาก้อนหนึ่ง
อ่ะก้อนหนึ่งแล้วก็บีบ
บีบน้ำออกนิด
บีบ
น้ำออก
นึงบีบน้ำออกนิดนึง
เนี่ยบีบเลยให้เป็นก้อนเลย
บีบก้อนเยอะๆเลย
เออบีบบีบจนแห้ง
อืม
นี่ไง
เลยแห้งเลยแห้งเลย
แห้งเลยเนี่ยเออ
อืม
อ่าเสร็จปุ๊บฉีกออกดู
ฉีกออกมาสิ
กระดาษไหม
อือกระดาษชัดๆเลย
โอ้ ย
ก็กระดาษเลยนะเหลืออย่างเดียวก็คือแผ่เขา
เออ
ให้กลายเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนั้นแค่นั้นเอง
โอ้โ
อ่าแต่
อืม
ห
จะรู้ได้ยังไงว่าจะเป็นแผ่นใหญ่ได้อ่าเพราะฉะนั้น พี่ก็ต้องปั้นเป็นก้อนก้อนใหญ่อ่ะลองถือดูสิหนักไหม
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ต่อ โอ้หนักไหม
อืม
ไม่ได้หนักเท่าไหร่เลยนะเพราะเขาเป็นแค่กระดาษพร้อมทำกระดาษหรือยัง
โอ้
พร้อมยังคะ
พร้อมปีเตรียม
พร้อมแล้วไปเลยระวังเชือกระวังเชือก
ไปเลยให้เลือกเลยเรามีสีเขียวสีขาวสีชมพู เราเอาชมพูเราจะทำชมพูด้วยกันไหมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีขาว
หนูอยากจะเอาสีอะไร สีขาว
ขาวนะโอเคอันนี้นิดนึง
สีขาวอ่า
เดี๋ยวพี่เอาโต๊ะให้ก่อนจำได้ไหมว่าเราต้องใช้อะไรบ้างอ่ามาทบทวนความจำดีกว่าหนึ่ง ลูกบอล สอง
เปียก
ถาด สาม อิฐ สี่ น้ำ
น้ำ
เราจะเอาถาดลงอ่าเราถือไว้ก่อนนะอย่าเพิ่ง
เอาทานลง
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนทีนี้ฉีกครึ่ง
ฉีกครึ่งเลย
ฉีกลูกบอลฉีกครึ่ง แข็งแรง เอาไว้ข้างล่างแล้วก็อีกอันหนึ่งให้พี่ครับผมเดี๋ยวพี่ช่วย
เอา
ฉีกออก
ฉีกออก
อ่
อ่า
โอ
า
อ่
โอ
้
า
กระจายไป
้
อ่าจะเป็นแผ่นแล้วจะเป็น
กระจายไป
อ่
แผ่นแล้ว
แต่อย่าให้ออกไปข้างนอกนะ
า อย่าให้ออกมาจากนอก
ใช
อ๋ออย่าให้ออก่ไปข้างนอก
แผ่น
จะเป็นแผ่นแล้ว
ถ้าออกไปข้างนอกปุ๊บกระดาษบางอ่ะ
กระดาษจะบางเลย
ขั้นตอนต่อไปทำมืออย่างนี้ทำมือเหมือนเสือ
ของเล็บเสือของเล็บเสือ
อืม ใช้เฉพาะเล็บของเราเนี่ยแหละเออขยี้
แล้วก็นี
อ๋อใช้ข้างเออขยี้อ่ย่างงี้
เออ
เหมือนสระผมนะสระผมสระผมนี่
ยียียีไปเลยยียีไปละลายไปละลายไปละลายไปนะ
อ่าละลายละลายให้เต็มในกรอบนี่นะคะ
อย่าให้ขี้ไหลไปข้างนอกอย่าให้ขี้ไหลไป
อ่าละลายละลาย
พักเขาเริ่มไปทั่วแล้วแต่ยังมีรูอยู่เลยเราก็ต้องทำการปิดรูกันก่อนปิดรู
ว้าว ทำการ
อืม
ทำยังไง
ปิดรูทำการปิดรูทำมืออย่างนี้อีกที
ทำงี้ นี่ ทำงี้แต่จิ้ม
แล้วก็แทงลงไป
อืม
อ่ะตรง
อันนี้
อ๋อ
ไหนมีรูดำๆแทงลงจิ้มลงไป
จิ้ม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 ลงไปเลย
โอ้โห
อ่า
เราทำให้เนียนกว่านี้ได้ทำมือนี้เหมือนกัน
แบมือแบมือตบ
ตบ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 เราจะไม่กดเราจะไม่กดเราแค่ตบตบเออบนผิวน้ำ
อ่ะตบตบตบ
ตบเลยตบเลย
แค่นั้นเอง
ตบเบาๆนะคะตบเบาๆนะคะ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อืมไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
กระดาษจะได้สวย
นะ งานทำกระดาษเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิอ่ะเดี๋ยวเราจะยกกระดาษขึ้นมานะครับจับขอบถาดเลย
อืม จับขอบถาดสองอัน
ช้าๆนะครับหนึ่ง
ค่อยๆนะ
สองสาม
ว้าว
สวยเลยไม่มีรูเลย
สวยเลย
เราก็เข้าไป
เออ
ตากอ่ะสองคนลงมาตรงนี้เลยลงมาตรงนี้ก่อนเข้ามาตามพี่มา
โอ
เราตากแดดกันก่อ้นนี่เลย โอเค
อือหือ
ว้าวตรงนี้แหละ
อ่ะ มาดูกันใกล้ๆมานั่งดูกันใกล้ๆก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยกระดาษของเราเนี่ยเขาเกาะอยู่ก็จริง
ว้าว อือหือ
แต่สิ่งที่ไม่เกาะคืออะไรรู้ไหมครับ เห็นไหมที่หยดลงไปคืออะไร
คืออะไร
น้ำ
น้ำไม่เกาะ
ถ้าน้ำที่อยู่ข้างในตรงนี้ไหลออกจนหมดปุ๊บ เขาเรียบเลย
นี่
อ๋อจะเรียบเองเหรอครับไม่ต้องกดเลยใช่ไหมมันจะเรียบเอง
อ่าไม่ต้องกดไม่ต้องใช้เครื่องไม่มีสารเคมีจากธรรมชาติหมดเลยตากแดดอย่างนี้ถ้ามีแดดแรงแบบนี้นะแบบนี้เลย
อืม
สี่ถึงหก ชั่วโมง
โอ
แต่ถ้าไม่มีแดดอาจจะเป็นวันสองวัน
้ อืม
อยากได้กระดาษกลับบ้านไหม
อยากได้ไหม อยากได
พี่ตั้งเต็นท์ให้นอนข้างล่าง
้ โอ
เออเรารอเรา
้
แล้วรอที่นี่พ่อแม่กลับบ้านก่อน
รอกระดาษของเรา
เขาจะมีจุดล้างมือให้ด้วยตรงนี้ จุดล้างมือน่ารักมากเลยดูดิ
ต้องไม่มั่นใจเครื่องรีดอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เด็กๆถามว่าเครื่องนั้นเครื่องอะไรคะ
อืมให้เดาก่อนให้เดาก่อนให้เดาก่อน
เครื่องรีดกระดาษให้เรียบ
เครื่องรีดกระดาษให้เรียบหรือเปล่าอืมหลักการคล้ายๆแต่ไม่ใช่ไว้รีดมีไว้
ตัดให้เป็นรูปร่างใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋
ใช่แล้วก็ปั๊มไป
นี่ไงนี่ไง
อ
จึ๊กก็ออกมาเป็นรูปร่างอย่าง
นี่ไง
อ๋อ
นั้นเลย
นี่ไง
เป็นเครื่องปั๊ม
ใช
ปั๊ม่โอ้มันมันเนียนเลยเนาะ
ปั๊มเหมือนตัดเป็นรอยเหมือนไดคัตอ่ะ
ก็คือถ้าเป็นรูปร่างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราละว่าเรา
อ๋อนี่เป็นแม่
อันนี้จะขึ้นบล็อก
จะขึ้นอะไร
พิมพ์อันนี้เป็นแม่พิมพ์
ใช่ไหมคะ
ใช
ขึ้น่เป็นบล็อก
ครับผม
แต่
ดึงยังไงไม่ให้ขาด
วิธีการเอากระดาษออก
คนละแผ่นเนาะลูกเนาะ
อืม อ่ะ
อึ๊บ
กดที่มุมอ่ะกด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 
อ๋อกดที่มุม
ลองกดแล้วฟังเสียงดูฟังเสียงเสียง
อ๋อต้องกดจากข้างหลังใช่ไหม
ใช
อะไรมั้ง
ก่ดจากข้างหลังนะลูกเออ
ฟัง ฟังเสียงฟังเสียง
อุ้ยฟังเสียง อ๋อ
เก่งมากอ่ะ
เสียงที่มัน
โอ้โอ้ขอโทษค่ะ
เรา
ดัง
ขอโทษค่ะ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 
ใช่ ตรงนี้โดน ไม่เป็นไรอ่ะเฉพาะข้างบนเนี่ยหลุดละเราหันไปข้างหน้า
อ่ะ อ่ะหันข้างหน้า
หันเลยหัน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  ช้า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 
โอ้
ช้าๆกระดาษจะได้ไม่ขาด
โอ้
ค่อยๆนะอ่า
หนูยิ้มเบาๆเบาๆค่ะ
โอ้ โห
โอเคสองมือจับมุมแต่ละมุมเสร็จปุ๊บเดินถอยหลัง
สองมือจับมุมตรงนี้ เบาๆหนูยิ้มเดินทาง
จับสองมุมแล้วเดินถอยหลัง เทิม
เดินชนกันเออแล้ว
แอมเดินเลยฮึบ
เย้
เย้ โหเรียบเลยอ่ะ โหนี่มุมใหม่
มุมใหม่ที่เราเปิดมาประมาณเดือนกว่าละเราก็จะมีรูปภาพ้ให้
โอ สวย
สวยอ่ะอ๋อ
วาดมาให้
สวย
มีอยู่ละมีลายเส้นอยู่ละ
แล้วก็มีใช่
อ๋อมีลายเส้นอยู่แล้ว
แต่ถ้าว่าถ้าน้องอยากทำด้วยตัวเองก็คือมันจะเป็นเฟรมแบบนี้แหละครับผมแต่เป็นกระดาษขาววาดเองระบายเอง
อ๋อ
อ๋อ
ดีไซน์เองถ้าเป็นกระดาษธรรมดาอย่างเงี้ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือให้เฉพาะกระดาษ
อ๋อ อ่าฮะ
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ให้เฟรมไปด้วยแต่ถ้าได้
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเฟรมแบบนั้นมีรูปให้แล้วอย่างนั้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบซึ่งจะเลือกทำได้ตามสบายเลยนะ
อ๋อฮะ อ๋อดูดิ
อ่ายิ้มย้ำกัน
ครับ
อ่า
ใช่
แล้วแต
ถ้า
่
แต่ว่าชอบแบบไหน
จะทำปุ๊บนะขอให้แนะนำไปบอกไอตัวพนักงานเขาจะได้เตรียมสีอะไรให้ก่อนครับ
อ๋อ
อืม
มาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ไง
ตรงนี้อ่าถ้าเคยมาก็น่าจะรู้ว่าเราทำอะไรกัน เราได้งานตกแต่งนะอ่าดูตัวอย่างก่อนนี่ตัวอย่าง
อ่า อ่ะดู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 
น่ารัก
พี่ก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์เปล่าๆปลี้ๆไม่มีอะไรไม่มีสีอะไรเลยนะ
สวย
ให้หยิบของตกแต่งจากตรงนู้น
อ่าฮะ
นะหยิบของตกแต่งเนี่ยฟรี แต่ของพวกนี้ราคาเช็คข้างหลัง
อ่านี่
อ่
นะครับ
อย่างนี้หนึ่งร้อย
า
อ่า
บาทอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้
อันนั้น ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ร้อยหนึ่งใช
แล้วก็ไปหยิบตรงนู้นได้ฟรีเลยหยิบเยอะ
ขอ่งตกแต่ง
หยิบสองอย่างนี้แล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะข้างหลังได้เลยเดี๋ยวทีมงานเอากาวให้
เท่าไหร่ก็ได้ อยากได้แบบไหนอยากเป็นกรอบรูปก็มีอะไรก็มีสมุดก็มี
เอาเป็นสมุดใบพัดหนูยิ้มพัดหนีไม่เอาเหรอ
สมุดดูดีมากอ่ะอุ้ยกระเป๋าสตางค์ก็มี นี่เห็นไหมเขาบอกนี่ไงกระเป๋าสตางค์
พอหัวใจนี่นะ
แล้วเมื่อเราเลือกวัสดุเสร็จแล้วก็มันก็จะมีนี่ เพียบเลย หยิบเท่าไหร่ก็ได้นะครับคือแล้วแต่เราเลยนะครับนี่เหมือนเป็นกำไรมาร้อยกำไรเจ็ดบาทต่อชิ้น อันเล็กๆโอ้มีกงมีกิฟต์เห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวอักษรเห็นไหม มีเยอะเลยตัวอักษร เดี๋ยวตัวอักษรค่อยหยิบทีหลังอันนั้นหนูยิ้มเห็นไหมเขาไปแปะอ๋อมีไม้
ค่ะ แล้วก็ มีไม้นะคะ
กด นี่เขาจะมีกาวให้ทาอยู่ตรงนั้นเห็นไหมแล้วก็เอาไปแปะอย่างนี้มันจะได้สนิทนะแล้วก็อุ้ยหนูยิ้มดู
ตรงนี้ลูก
คีบ
เราต้องคีบขึ้นอย่างนี้
คีบขึ้นมา
แล้วก็ลูกก็ติดคนเดียวนะคะ
อะไรหนูยิ้มจะอยากแปะตรงไหนอยากแปะตรงไหน
อยากแปะตรงไหนแปะได้เลยค่ะ
โอ้หนูยิ้มแปะตรงกลางเลย
นี่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ไม้คีบนี่ไงไม้คีบ
อ๋อนี่เห็นไหมเห็นไหมวิธีการคือวางอย่างนี้แล้วเอานี้กด
อ๋อ แล้วก็หยิบขึ้นมา
มือจะได้ไม่เปื้อนไงแล้วก็กดแล้วก็หยิบ
เก่ง อ่าขอบคุณค่ะ
อ่า
แม่ปุ๋ย ถ้าดมเรา
เงียบสงบดีนะไม่เหมือนนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
หยิบแล้วก็แปะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ายิ้มแย้มตกแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
อ่า อ่าโอเคเสร็จแล้วไหนขอโชว์หน่อยค่ะ โอ้โห ติดเต็มเลย
อันนี้เขาให้ตะกร้ามา
มาให้ตะกร้าด้วยเหรอคะโอ้โห อันนี้ในของหนูแย้ม โอ้โหสวยจังเลยค่ะ
ช้างอึ
โอ้โห เออมีช้างอือด้วย
ไหนวงกลมวงกลมสองอันนี้คือ
<laughs> วงกลมนั้นเป็นอือเหรอ โอ้โห
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวเราจะไป
อ่ะ
ที่คาเฟ่ค่ะ
แย้
ไปกินอะไรนะครับเค้กช้าง
คัพเค้ก โอเค โอ้ยน่ารัก ดูดิ
นี่ไงนี่ไง
เอ อ โอ้นี่ของจริงมาแล้ว
โอ้น่ารักมาก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราหามุมนั่งสวยๆเนาะ
โอ
มาแล้
แมงวัน
ว
้ย
อืม
น่ารักมากเลยค่ะ
ถ่ายถ่ายน้องถ่ายน้อง
แย้มชิมสิ
อ่ะดูยิ้มชิม อ้าว
อ่าหนูแย้มจะชิมเดี๋ยวหนูแย้มจะชิมละ
เดี๋ยวนะนะ อ่ะยิ้มชิมก่อนลุกขึ้นยืนยืนเลยยืนเลย
โอ้ เป็น
อือหือ
ไซส์เล็กมินิ
ยิ้มเนาะหนึ่งหนึ่งโชว์พี่ก้องนู่นใช่
โอ้โหหนูยิ้มจะชิม วับโอ้โหทีเดียวเลย
โอ้
ทีเดียวเลย
เป็นไง
โอ้โหเยี่ยม
อื ม
อร่อยอ่าแม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยจะตัก
อืม
นี่
แม่ปุ๋ยจะกินแมลงวัน
แม่ปุ๋ยจะกินแมลงวันเลยนะคะ ให้ดมดูก่อน อุ้ยทำไมมันหอมอ่ะ อืม
เป็นยังไง
อืม อร่อย
ขอชิม
อร่อยใช่ไหม
แต่มันหนึบหนับแบบแมลงวันอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ยิ้มอยากกินครีมอะค่ะ
โอ้ โห
เย้
วิว เพื่อนปุ๋ยเพื่อนปุ๋ยก็กินขนมปังไป โอ้ดูยิ้มดิ
ยิ้ม
โอ้โหชอบว่ะโอ้โหดูหน้าดิ
อืม คุกกี้แผ่นใหญ่มากเลยค่ะ
คุกกี้นี่ไม่ได้ทำมาจากอือช้างใช่ไหม เป็นแผ่นแบบ
กัดทีละนิดค่ะ
ดูมัน
อ้าม
ไม่มีช็อกโกแลตชิพด้วย
เออมีช็อกโกแลตชิพด้วย
เอออะไรขอชิมหน่อย
แล้วแม่ปุ๋ยขอกัดเลยค่ะ
อ่ะขอชิมหน่อย กัดดูอืม
อืมอร่อย อืมอร่อยยิ่งหอม
อืมโอ้เป็นแผ่นนุ่มนะ
ป๊าป๊ามันหอมมาก
มัน มันนุ่มๆนะ อืม นี่อร่อยอร่อย
เออมันหอม อุ้ยหอม
นั่งตรงนี้อากาศก็ดีนะเย็นร่มเย็นมากเลย นี่อากาศตรงนี้นะครับก็สบายนะครับเห็นไหมเขาจะมีร่มตลอดทางนะครับแถวนี้นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เนาะ หนูยิ้มแย้มสนุกสนานมากๆเลยนะครับ
ได้ความรู้ด้วยนะคะอืม
ใช่
งั้นเดี๋ยวถ้าใครใครอยากมานะคะก็มาได้นะคะ ที่พิมพ์เลย Elephant poo poo อยู่ที่แม่ริมอำเภอ
อ่า
หิวน้ำเปล่า
แม่ริมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ได้ค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อืม